สวัสดีครับสวัสดีกราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทางบ้านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะกับช่องทองพูนพารวยมื้อนี้บ้าทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณแม่ข่ายของเฮาครับผมคุณแม่ข่ายของเฮาเพิ่นฝันเนาะครับเนาะฝัน ฝันแปลกๆฝันเป็นตาย้านครับผม คุณแม่ข่ายของเฮาเพิ่นฝันว่า งูมีงูมากัดตีนครับผมงูตัวน้อยๆกัดแล้วก็หมุนเข้าไปอยู่ในตีนของเพิ่นครับผม บอกแล้วก็ขนคิงลุกจังหน่อยเนาะครับเนาะหมุนเข้าไปอยู่ในตีนว่าซั่นครับผม แล้วคุณแม่ข่ายเพิ่นจะ มีตัวเด็ดตัวดีตัวใด มาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี เพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ ก็ไปติดตามพร้อมๆกันเนาะครับเนาะแต่ก่อนจะไปติดตามเรื่องราวความฝันและตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ ก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับเนาะ ครับผมไปครับไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณแม่ข่ายครับผมคุณแม่ข่ายเนี่ยเพิ่นก็ เป็นคน ฝันดีแต่ว่าตีตัวเลขบ่ค่อยบ่บ่ค่อยเป็นเนาะครับเนาะ ครับผมไปครับ ไปติดตามตัวเลขและความฝันกับคุณแม่ข่ายกันครับผมว่าคุณแม่ข่ายเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ายค่
จ้า
สวัสดีครับคุณแม่ข่ายครับ
ะ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มีโอกาสมาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่เป็นครั้งแรกเนาะค่ะ
อืม
ได้ยินข่าวว่าคุณแม่นี่ ฝันเป็นตาย้านว่าซั่นเมื่อคืนนี่
ฝันเป็นตาย้านยังวะ
ค่ะ คุณแม่ฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
เอาว่าพันมันกัดกัดก็เห็นหัวออกมายังวะ
อืม
อีหยังล่ะกัดคะ
งู
กัดไสคะคุณแม่
กัดนี่ละเขาไปนี่ที่ล่ะ
ไสคะ
เขาไปนี่นี่เขาไปเลยอือ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อขออนุญาตชี้ให้เบิ่งหน่อยค่ะ
ขออนุญาตครับผมอืม
คุณแม่
นี่ละนี่นี่
กัดกัดข้างนี้เนาะครับเนาะ
อืม
ทางขวา
กัดข้างขวาเนาะครับกัดกัด
อืม
ค่ะ
กัดตีนคุณแม่ข้างขวาครับผม
อื ม
อืม
แล้วเป็นจังไดต่อครับคุณแม่
มันจะได้ก็เท่านั้นสิล่ะ
อืม แล้วมันไปไสล่ะงูเนี่ยออกอยู่มีคนมาเอาออกให้อยู่บ่
มันออกมัน มีคนมาเป่ามันก็ออกนี้ยังวะ
อื
คนมาเป่าอันคนมาเป่านี่
ม
มาแต่ทางใดครับคุณแม่คนมาเป่า
บ่ฮู้คือกันคนตะกี้พุ่น
คนแต่กี้
แม่ก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่น
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะครับเนาะ
อืม
งูกัดตีนคุณแม่แล้วแล้วมีคนมาเป่าให้
<laughs> เออ
หมอเป่ากะในความฝันก็เป็นคนสมัยก่อนนะครับคุณแม่เนาะบ่รู้จักกัน
เออ อืมบ่ฮู้เพิ่น
อืม งูนี่มัน มันกัดแล้วมันก็เลื้อยหนีบ่คะหรือจั่งใด
มีคนมาเป่ามันก็ออกจากที่แม่ออกนี้ไปพูด
เป่า ครับ
อ
กดว่า
มีหมือหมู่เพิ่นมาเป่าแล้วก็มัน
ม
อืมแม่แม่
ก็หนีเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
แม่แม่ก็ตายเลยล่ะแม่ก็ไปหาหมอมาเป่าให้นะ
ครับ
อันคุณแม่ของคุณ คุณแม่ของคุณแม่อีกเทื่อหนึ่งเพิ่นตายแล้ว
เออเออ
แต่ในความฝันเพิ่นไปหาคนมาเป่าให้
เออ
ครับ
เป่างูให้ออกจากตีนแม่
อืม ค่ะ
อืม
มันก็ออกบัดนี้
ครับ
ค่ะ
เย้ยังวะมันก็ไตงามงามไปบัดนี้งู
งูนี่เป็นงูหยังล่ะแม่
อืม
งูก็บ้ายังวะ
งูปลากระบาโอ้
มันกัดแล้วมัน
มันก็ไตออกนี้บัดนี้
กัดแล้วมันก็หมุนเข้าไปอยู่ในตีน
เออเขาไปเลย
เข้าไปในตีนคุณแม่เลย
วันนี้เห็นแต่หัวออกมา
เห็นแต่หัวออกมา
อืม
แล้วก็มีหมอธรรมเนาะค่ะ เป็นผู้ชาย
จ้ะ
เป็นผู้เฒ่า
อืม อืม
สมัยแต่กี้ มาเป่า ให้คุณแม่แล้วงูก็เลื้อยออกมาจาก
อืม จากตีนแม่
ตีนของคุณแม่เนาะค่ะเลื้อยหนีค่ะ
อืม
ค่ะ อืม
ตัวเหล็กมันสีต่ำด้วยเว้ยต่ำตอนอยู่มันได้ตีนเนาะ
อืม คุณแม่นี่ว่าเลขอยู่ต่ำแม่นบ่คะ
ครับ
ต่ำและเหล็กลางมาจากเขาว่า
ครับ
อืม ค่ะ
อืม
ถ้าให้คุณแม่ตีเลข คุณแม่สิตีเป็นตัวใดคะ
ที่คือหมู่เพิ่นให้เว้าแล้วนั่น
อืม
ครับ
อืม
แต่ถ้าให้คุณแม่ตีนี่คุณแม่ตีให้ได้บ่คะ
โอ้ยบ่ได้เด้อลูกเอ้ย
อืม
อืม คุณแม่ตีบ่เป็น
คุณแม่เพิ่นก็
แนวแม่
เนาะค่ะ
คุณแม่เพิ่นเพิ่นบ่จักตี
บ่ฮู้เว้ย
ค่ะ
เลขเนาะครับเนาะ
เออ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็ตีเลขบ่เป็นครับผมแต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยมาเล่าความฝันสู่
เออ
เอฟ ซี และท่านผู้ชมฟังครับผม แต่ว่า
อืม
ถ้าคุณแม่เพิ่นตีบ่ได้ก็ก็ทางช่องทางแอดมินก็ขออนุญาตเนาะครับเนาะขออนุญาตท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านตีให้คุณแม่ครับผมตีตัวเลขให้คุณแม่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แอดถ้าให้แอดตีให้เนาะค่ะ แอดสิตีเป็นงูนี่ก็เป็นน้ำเจ็ดเนาะค่ะ คุณแม่ งูน้ำเจ็ดงูตัวหนึ่ง
อืม
ก็เป็นหนึ่งค่ะ
อืม
บานนี้ตีนนี่มีหานิ้วเนาะค่ะ
หานี่ <laughs>
ค่ะ มีหานิ้วก็สิตีเป็นห้าค่ะ รวมกันแล้วนี่เลขสามตัวแอดสิตีให้เจ็ดหนึ่งห้าเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืม เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปตัดเอาเนาะค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ มีความคิดเห็น
อืม
แตกต่างจากนี้หรือจังใดก็ให้
อืม
คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะ
อืม
ว่าความฝันของคุณแม่นี่สิตีเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะ คุณแม่
ครับ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่มีลูก
อืม คุณแม่
ค่ะ คุณแม่ฝันสั้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝันฉันๆแล้วล่ะ
ค่ะบ่าวทอง
ครับ
ฝันเท่านี้เอง
บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับ คุณแม่เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันสั้นๆเนาะครับเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นตีเลขบ่เป็นเพิ่นว่าครับ
จ้ะ บ่เป็นแล้วล่ะลูก
ครับแต่ว่าก็ทาง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะผู้ใดตีเลขเก่งครับผม
อืม
แต่ว่าทาง
ไปตีเลขเก่งก็
แอดก็ขออนุญาตตีให้เนาะครับเนาะ
ตีเอาติล่ะ
ครับผมครับ
<laughs> แม่บ่ฮู้เว้ย <laughs>
ค่ะ ทางทีมงานก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ เด้อที่บ่แพงตัวเลขค่ะบ่แพงความฝันเนาะค่ะ
จ้า โอ้ยแพงเฮ็ดหยังล่ะ
มาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะ
พันคุกอืม
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่าย
จ้า
ครับขอบคุณคุณแม่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันของคุณแม่ข่ายแล้วเนาะครับเนาะบานนี้บ่าวต้องพูดกะจะได้มาสรุปตัวเลขครับผมมาสรุปตัวเลขของคุณแม่ข่ายเนาะครับเนาะให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทั้งบ้านได้เบิ่งกันครับผมว่าตัวเลขของคุณแม่ข่ายมีตัวใดเนี่ยเนาะครับเนาะครับผมก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับเนาะขออภัย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทั้งบ้านเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณแม่ข่ายเพิ่นตีเลขบ่เป็นครับผมเพิ่นบ่เคยตีเลขเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นมีความฝันจะมาเว้าสู่ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทั้งบ้านได้ฟังกัน แต่ว่าทางแอดก็ขออนุญาตเนาะครับเนาะขออนุญาตตีเป็นตัวเลขแทนคุณแม่ข่ายครับผม ครับผมตัวเลขของคุณแม่ข่ายก็มีเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับผมงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะครับผม ถ้ามี เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมท่านใด มีความคิดเห็นแตกต่างไปจากตัวเลขนี้กะบ่เป็นหยังครับผม สามารถเอาไปตีเอาไปแปลได้ครับผม ถ้ามีความคิดเห็นอื่นๆกะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับผมบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปของทองพูนพารวยเนาะครับเนาะก็ขอ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปในงวดต่อไปเนาะครับเนาะขอบคุณครับ